ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับเจ้าเพชรสยามนะครับ ที่ฟาร์มควายงามเมืองพระชนกนะครับ เป็นฟาร์มของผู้ใหญ่แคทครับ สำหรับที่ตั้งของฟาร์มเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลท่าซุงนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ สำหรับเจ้าเพชรสยามปัจจุบันอายุ สามปี หก เดือนนะครับ ส่วนสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ พ่อของเจ้าเพชรสยามเนี่ยคือลุงเพชรนะครับ ที่บ้านติ๊กควายไทยหรือว่าลุงเพชรของลุงติ๊กนะครับ ส่วนแม่ชื่อว่าแม่ปีใหม่นะครับ แม่ปีใหม่เป็นลูกของภูพญานะครับ ตอนนี้แม่ปีใหม่อยู่ที่เล็กอุทัยควายงามเมืองพระชนกนะครับ หรือว่าฟาร์มของพี่เล็กนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าเพชรสยามนะครับ ต้องบอกเป็นควายที่รูปร่างใหญ่โตมากเลยนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ เขาเปิดเหมือนเจ้าลุงเพชรเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นควายที่หลังตรงมากเลยนะครับ ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเลยนะครับ กว้างหนาลึกนะครับ สำหรับจุดเด่นของเพชรสยามที่บอกว่าได้มาจากทางลุงเพชรก็คือหน้าเขานะครับ แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งคือเล็บนะครับ เล็บของเพชรสยามต้องบอกว่าเป็นเล็บที่กลมเหมือนกะลามากเลยนะครับ เป็นเล็บหนาใหญ่นะครับ แข้งขาเนี่ยตรงนะครับ ทั้งขาหน้าขาหลังนะครับ ต้องเป็นบอกเอ่อต้องบอกว่าเป็นควายที่ขาตรงนะครับ ยืนขาตรงสง่าสวยมากเลยนะครับ สำหรับในเรื่องของการยืนครับ วันที่เราเข้าไปก็ได้พบกับทางผู้ใหญ่แคทด้วยนะครับ ทางผู้ใหญ่แคทก็แนะนำตัวแล้วก็แนะนำเรื่องของเพชรสยามนะครับ อีกหนึ่งคนที่เราเจอก็คือรองอเนกนะครับ หรือว่าพี่อเนกนะครับ ปราชญ์ควายงามของชาวอุทัยนะครับ สำหรับพี่อเนกได้แนะนำให้เรารู้จักกับทางเพชรสยามนะครับ พี่อเนกบอกว่าถ้าอยากได้ไปปรับเรื่องโครงสร้างกระดูกแล้วก็เล็บนะครับ แนะนำให้ลองใส่เพชรสยามดูนะครับ สำหรับใครที่มีควายสายพัฒนานะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นของเพชรสยามเนี่ยเป็นควายที่สูงใหญ่นะครับ ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หรือว่าท่านใดที่มีแม่ควายนะครับ ที่เล็บไม่สวยหรือว่าเล็บยาวนะครับ ลองใส่เจ้าเพชรสยามดูครับ เพราะว่าเพชรสยามเนี่ยได้เล็บมาจากเจ้าลุงเพชรแล้วก็แม่บุญมากนะครับ ซึ่งเล็บสวยมากนะครับ เป็นเล็บกลมเหมือนกะลาจริงๆครับ วันที่ผมเข้าไปเนี่ยต้องก้มมองดูเล็บเลยนะครับ ส่วนแข้งขาไม่ต้องพูดถึงครับ แข้งขาใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับเจ้าเพชรสยาม สำหรับวันที่เราเข้าไปนะครับ เพชรสยามก็มีทายาทให้ดูอยู่ในคอกนะครับ ทายาทของเพชรสยามตอนนี้ที่เราเข้าไปดูนะครับ อายุได้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า วันนะครับ หรือว่า สอง เดือนกว่าๆนะครับ คือน้องตัวนี้ครับ น้องอายุแค่ สอง เดือน สิบห้า วันนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นที่เราเห็นจากลูกควายตัวนี้ คือเรื่องกระดูกโครงสร้างนะครับ ต้องบอกว่าลำตัวสูงมากเลยนะครับ สำหรับลูกควายอายุ สอง เดือนครึ่งครับ ตอนที่เราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยลูกควายเนี่ยไม่ตื่นเลยนะครับ แม่ควายก็นิสัยดีครับ จุดเด่นอีกอย่างของลูกควายตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเขาได้เล็บมานะครับ เล็บดีเหมือนเพชรสยามเลยครับ เล็บกลมสั้นจิกเหมือนกะลานะครับ ต้นแบบควายอุทัยเล็บแบบนี้จริงๆครับ อีกอย่างหนึ่งคือดอกเขานะครับ ตัวนี้เป็นควายลูกควายเพศเมียนะครับ แต่ว่าดอกเขาเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ ต้องบอกว่าได้พันธุกรรมมาจากทางพ่อล้วนๆเลยนะครับ สำหรับดอกเขาแบบนี้ครับสำหรับเจ้าเพชรสยามตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ โดสละ สองพัน บาทนะครับ ถ้าชุด สิบสอง หลอดก็จะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ส่วนทับจริงไปกลับจะอยู่ที่ครั้งละ สองหมื่น บาทนะครับ รับประกันให้ สอง รอบสัตว์นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ